สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน Toilet Tower Defense นะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมจะมาเปิดศึกสักหน่อยนะครับนี่คือศึกของ Jetpack นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยเกมเนี่ยมี Jetpack 2 ตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือเป็น Jetpack Cameraman กับ Jetpack Speakerman ครับแต่ว่าตัว Jetpack Camera เนี่ยเขาเป็นตัว Exclusive นะครับส่วน Jetpack Speakerman เนี่ยเขาเป็นระดับ Legend นะครับแต่ผมว่ามันอาจจะแบบหยุ่นหยวนกันได้มั้งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู stat ของ Jetpack Cameraman ก่อน Jetpack Cameraman นะครับ damage ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 10,000 นะครับ cooldown ของเขาเนี่ยเมื่ออัพเต็มเนี่ยเหลือ 1 วินะครับ DPS เนี่ย 10,000 ระยะ 45 ครับ ฝั่งของ Jetpack Speakerman เนี่ยได้ damage 3,500 นะครับ cooldown เนี่ยอัพจนเต็มจะเหลือ 0.5 นะ DPS เนี่ยอยู่ที่ 7,000 ครับ ระยะของเขาเนี่ยคือ 45 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะเอา 2 ตัวนี้เนี่ยเขามาสู้กัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับใครจะเป็นสุดยอด Jetpack นะทุกคนเป็นไงได้ถ้วยทองไปด้วย <laughs> โอเคนะครับถ้าทุกคนเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มา เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะเล่นระดับ hard นะทุกคนทั้งคู่เลยนะครับ ใครทีม Jetpack Speakerman นะผมอย่าลืมกดไลค์ฮะแน่นอนว่าเปิดมาเนี่ยเราต้องรอก่อนครับค่าตัวไม่พอ และตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตีช้ามากผมจะให้พี่แกเนี่ยไปอยู่ข้างหลังแล้วกันนะเล่นหลังๆหน่อย หรือว่าวางผมว่าเอาเป็นวางมุมนี้แล้วกันเปิดมาด้วยการที่เราจะวางมุมนี้แล้วกันนะทุกคนนะครับ เพื่อจะเป็นการไม่เอาเปรียบกันมากงั้นผมจะวางมุมนี้ก่อนนะส่วนตัวที่2เนี่ยก็แล้วแต่ละกันแต่ว่าถ้าเริ่มเกมมาผมก็จะวางตรงนี้ก่อน
ร้าน STARBUX Store มาพร้อมกับบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น gift เกมพาส หรือเติม Robux หรือจะฟาร์มเพชร Anime Adventures ก็ยังมี แล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ที่ร้าน STARBUX Store
โอเคครับผมเปิดเกมมาถือว่าทำได้ดีครับถึงแม้เขาจะตี2วิก็ตาม โอเคอัพเกรดเสริมมาครับผมโอ้โหอัพช้าไปแม่เมื่อกี้ทำให้พี่แกเสียขวัญต้องบอกเลยว่าตอนนี้คือ damage 600ครับ ตีขึ้นมาโอ้แล้วมอนมาค่อนข้างที่จะรัวนะ ผมจะเปิด auto skip ไว้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูนะครับว่าใครเนี่ยจะไปได้ไกลกว่ากันครับแบบกันบ้านได้ดีกว่าตอนนี้มา wave 4แล้ว อ้อย คือมอนเล็กๆน้อยๆหลุดไปเนี่ยถือว่ายังพอรับได้ครับ เตรียมอัปเกรดเพิ่มครับสวยมา ตอนนี้ Jetpack Speakerman ของเราเนี่ยตี1วิแล้วนะทุกคน damage แบบ800นะ และดูเหมือนว่ามา wave 6ครับมี mini boss ตัวเล็กๆน้อยๆนะเรียกว่ามอนใหญ่ขึ้นมานิดนึง มอนใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับเลือดบ้านนี่ก็ลดเหลือประมาณ400กว่าแล้วนะแต่ผมมองว่ายังไปได้อยู่นะยังไปได้อยู่ โอเคเอาล่ะหลังจากนี้เราจะเริ่มฟรีสตาร์แล้วนะทุกคนเพราะว่าเราวางตัวแรกไปตรงนี้แล้วนะครับ ผมว่าเรา วางดักข้างหลังดีไหมหรือว่าไงดีหรือว่ารออัปเกรดผมว่าตัวนี้มันรออัปเกรดได้ครับคือข้อดีของเขาเนี่ยคืออัพถูกแต่ว่าโดน stun เฉยเลยทั้งที่ก็บินเนี่ยนะ โอเคแต่ได้อยู่ หุ้ยมอนมาเยอะมาก มอนมาเยอะจัดผมว่าวางเพิ่มอีกสักตัวครับ โอเค อัปเกรด สวยครับถูกมากครับโตถูกมาก ให้เขามาช่วยกันตีครับแจ๋วเลย เริ่มมี2ตัวแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเคลียร์มอนได้ดีขึ้นทุกคนตอนนี้มา wave 9ครับเริ่มที่จะมีบอสหรือยังยังนะบอสยังไม่ค่อยออกมาครับแต่ว่าน่าจะออกมาเร็วๆนี้แล้วล่ะตอนนี้เลือดบ้านเหลือโอ้โหไม่ก็เหลือ190ลดค่อนข้าง เยอะเลยเรียกได้ว่าเยอะเลยครับให้ใครหลุดไปไม่ได้แล้วตอนนี้แน่นอนว่าถ้าตัวนี้หลุดไปคือเรียบร้อยนะครับโอเคอัปเกรดตรงนี้เพิ่มมาสักหน่อยนะ แจ๋วเลย เรียกได้ว่าได้ระยะที่ค่อนข้างกว้างนะครับก็คือระยะ30เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยผมจะอัพขึ้นเป็น 1,000 เลยนะทุกคนผมว่าน่าจะมีเกณฑ์ว่าจะอัพได้อยู่นะได้อยู่แหละก่อนบอสมาทุกคนตีดอกละ 1,500 ครับผมตอนนี้อุ้ย เอ้ยได้อยู่ผมว่ากันได้นะ เตรียมตัวอัปเกรดเพิ่มครับผมจาก Jetpack Speakerman สวย นี่อัปเกรดมาครับเลเวล5ต้องบอกเลยว่า damage 2,500 แล้วตอนนี้ ได้อยู่เรายังได้อยู่ wave 13นะครับผมกำลังคิดอยู่ว่า เราจะอัพเต็มหรือทิ้งไว้เลเวล5ดีเพราะว่า ขึ้นไปเลเวล6เนี่ยคือ 3,000 เลยนะมันก็แพงอ่ะผมว่าเราเน้นหลายๆตัวก่อนดีกว่าแต่ตัวเขาก็จะตีเร็วขึ้นนะเหลือ 0.5 นะทุกคนเรียกได้ว่าตีรัวๆเลยครับ เพราะฉะนั้นยังไงดีหรือว่ารอไปก่อนดูไหมเฮ้ยระเบิดมา ตัวละผมเอานี้มาล่อระเบิดก่อนดีกว่านะครับผมวางเสริม1ตัว คือถ้าวางเป็นกระจุกเนี่ยซวยแน่นอน นี่ล่อก่อนเลย ตัวนี้เรียกได้ว่าเอามาล่อโอเคนี้ก็อัปเกรดเพิ่มนะครับผมว่าผมจะอัพไว้เลเวล5ดีกว่านะครับสำหรับ Jetpack Speakerman นะครับ โอเค เลเวล5ไปก่อนเลเวล5ไปก่อนแล้วเราค่อยมาขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวอัพให้มันแบบตีได้ไกลขึ้นอีกนิดนึงโอเค นะครับตัวนี้เนี่ยเหมือนเป็นตัวล่อแล้วกันเราวางใกล้กันไม่ได้มีระเบิดอันตรายเหลือเกินทุกคนเฮ้ยแต่ว่าทำได้ดีมากครับตอนนี้ Jetpack Speakerman ของเรา wave 16ครับถือว่าทำได้สวยเลย อันนี้เดี๋ยวอัพเป็นสักขั้นเลเวล5ดีกว่า โอเคอันนี้อัพเพิ่มสักนิดนึง ให้แบบว่าดูแบบโอเคหน่อยนะครับโอเคเลเวล4พอตัวแทงระเบิด โอ้แต่ถ้าผมขยับมาเล่นข้างหน้ามันก็เสี่ยงโดนระเบิดเหมือนกันนะ ตอนนี้มีดูดฝุ่นมาทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ว่าผมวางตรงนี้เพิ่มอีกสักหน่อย โอเคสวยอัปเกรดขึ้นมาตอนนี้มา wave 18แล้วทุกคนเหมือนจะมีตำรวจมาเฮ้ยแต่ว่าตีแรงมากเอาดิ Jetpack เราตีโคตรแรง Jetpack Speakerman ผมอยากกระเถิบขึ้นไปเล่นข้างหน้าแต่ว่าน่าจะโดนระเบิดก่อนเพื่อนเลยนะ ตัวนี้จะโดนก่อน ผมว่าถ้าได้เล่นขยับมามุมนี้น่าจะสวยนะครับ มันจะโดนระเบิดอะสิเพราะฉะนั้นผมเอานี้มาแทงระเบิดก่อน โอเคแล้วก็อันนี้อัพเพิ่มก่อนเพราะว่าบอลเริ่มไหลมานะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มไหลมาเยอะเริ่มไหลมาเยอะไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวปะเนี่ย แต่ยังได้อยู่นะผมว่าเราต้องรีบวางตรงนี้สักหน่อย โอเคอัปเกรดมาครับอัปเกรดมา ตอนนี้คือเรียกได้ว่าดูดฝุ่นมาเยอะมากทุกคนแต่ว่าแต่ดูดฝุ่นเลยระเบิดก็มาหมดแต่อยู่มั้ง ผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้นี่คือเงินไหลมาเทมาครับแล้วโดนตันรวมเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะไม่ชนะแล้วล่ะตอนนี้มา23แล้วทุกคน23แล้ว ผมว่าวางตรงนี้เพิ่มสักหน่อยโอเคครับ วางเลยวางเลยวางเลยมอนเริ่มไหลครับมอนเริ่มหลุดไปแล้วตอนนี้หลุดไปแล้วครับ1ตัวแต่ว่ายังตีได้อยู่ตีได้อยู่สวยเฮ้ยเราเคลียร์ได้กลับมาอยู่ ตัวนี้เราเลเวล4เดี๋ยวผมขึ้นเป็น 1,000 ครับ ทำได้ดีครับผมทำได้ดีอยู่เรียกได้ว่ามาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับเกือบ25 wave แล้วทุกคน ถือว่าแจ๋วอยู่ เตรียมตัวอัปเกรดเพิ่มครับตัวนี้ รอแล้วครับ สวยครับโอ้ยังอัพขึ้นเป็น 3,000 ไม่ได้เลยทุกคนคือตังค์มันไม่พอเราไม่ได้เอาตัวผลิตเงินมาครับแล้วดูเหมือนว่าจะเริ่มหลุดแล้วนะผมว่าวางตรงนี้เพิ่มอีก ไม่ไหวแล้วทุกคนแต่ว่าถือว่าทำได้ดีนะครับมา26 wave แล้วโอ้โหแล้วโดนหลับรัวๆเลยทุกคนไม่ก็อัปเกรดเพิ่มมาครับ ขอนิดนึงขอนิดนึง แล้วครับตอนนี้คือ wave 27ครับทุกคน แล้วเหมือน Rocket Toilet จะวิ่งมาเพื่อจู่โจม โอ้โหเรียบร้อยครับผม นะครับสำหรับ Jetpack Speakerman 27 wave ครับ โอเคต่อไปครับผมมาถึงคาว Jetpack Cameraman ของเราบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าจะไปได้กี่ wave นะทุกคนโอเคใครอยู่ทีม Jetpack Cameraman ครับอย่าลืมคอมเมนต์มาและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์ให้พี่แกด้วยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจนะผมว่า Jetpack เนี่ยเท่าที่ผมมอง2ตัวนี้นะคือช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็อัพถูกอยู่นะโอเคครับเราจะทำการ auto skip นะครับเราจะไม่ทำการหยุดเลยนะทุกคนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเตรียมพร้อมครับอีก wave หนึ่งเพื่อที่จะเริ่มทำการวางโอเคเปิดฉากมาสวยงาม damage เปิดมาเรียกได้ว่า500นะครับแต่ว่าตีถึง3วิเลยนะโอ้เรียกได้ว่าช้ามาก2วิเรียกว่าช้าแล้วนี่คือช้ามากครับมอนจะหลุดช่วงแรกๆครับแต่ว่า อดทนไว้ให้ได้นะบ้าน <laughs> บ้านอดทนไว้ได้นะอย่าเพิ่งแตกเนอะแข็งใจไว้โอ้โหหลุดไป3 4 5ตัวแล้วฮะตอนนี้หลุดไป5ตัวแต่ว่าเป็นมอนเล็กๆน้อยๆนะโอ้โหแต่ว่ามอนเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็น่ากลัวนะทุกคน โอ้ my god โอ้ my god นี่อัปเกรดมาครับต้องบอกเลยว่า damage ของเขาเนี่ยแรงนะแต่ว่าตอนนี้คือตีช้ามากครับผมต้องอัปเกรดไปเลเวล3ให้ได้ทุกคนเพราะว่าเราจะตีได้เร็วขึ้นนะครับเป็น2วิเรียกได้ว่าบ้านของเราตอนนี้คือเลือดเหลือ390ครับ แต่ถ้าแกงนี้เข้าไปนี่ก็น่าจะเหลือ300นิดๆแล้ว อย่าให้เข้าทำไมเงินเรามันช้าเหลือเกินไอ้สู้หน่อยสู้หน่อยโอ้ย ไอ้มอน <laughs> ชิบหายละคือถ้าหลุดแกงนี้ไปก็คือจบแล้วนะทุกคนแล้วเหมือนว่าตังจะไม่พอด้วยครับเอ้ยไม่ได้แล้วว่าทุกคนมันต้องแก้เผ็ดกันสักนิดนึง เฮ้ยแต่มันจะไม่ทันแน่เลย โหเรียบร้อยว่ะแพ้แน่เลย นี่แค่มาต้นเกมยังไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย มันตีช้ากว่าที่คิด ไม่นะเฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ wave 8เท่านั้นผมไม่รู้ว่าเราจะไปเล่นอีกครั้งดีหรือเปล่านะมันก็เหมือนไม่แบบคือไม่ยุติธรรมของฝั่ง Jetpack Speakerman นะทุกคนนะครับแต่ตัวนี้มันก็ตีแรงกว่าแหละแต่มันแบบ มันช้าไปต้นเกมก็เลยไม่ได้กินอ่ะหรือว่าลองอีกรอบไหมให้โอกาสเขาอีกสักหน่อยไหม อ่ะให้แค่ครั้งเดียวนะแต่ว่าผมอาจจะวางหลังๆหน่อยนี่ถือว่าเสียแต้มไปแล้วนะสำหรับJetpack Cameraman นะครับผมต้องบอกเลยนะทุกคนอันนี้คือการแค่แบบว่าเอามาวัดกันตัวตัวนะคือไม่ได้เป็นทีมนะทุกคนคือผมอยากเอามันมาสู้กันแบบ1ต่อ1ผมว่าเล่นมุมประมาณนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องรอเงินเรียกได้ว่าจำนวนมากยังไงก็ต้องเอาให้เขาตีเร็วนะคือถ้าเน้นวางหลายตัวเนี่ยก็ น่าจะไม่ทันกินอยู่ดีครับแล้วดูเหมือนว่าและ wave 8เรียบร้อยครับผม ไม่รอดครับสำหรับ Jetpack Cameraman ครับ wave 8เท่านั้น โอ้เป็นที่น่าเสียดายจริงๆฮะก็โอเคครับผมสำหรับ2 Jetpack ตัวนี้นะครับ Jetpack Cameraman กับ Jetpack Speakerman ครับผมนะครับเราก็ได้เห็นฝีมือกันไปแล้วนะครับสำหรับ2ตัวนี้แน่นอนว่า ผมเอามาสู้กันแบบว่า1ต่อ1นะเห็นว่าเขาเป็น Jetpack เหมือนกันไงก็เลยแบบลองเอามาสู้กันดูนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ